และช่วง Campus Star นะคะ แพรก็จะพาไปชมกับสาวสวยค่ะ ที่เป็นเพื่อนของแพรเองจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะสาวสวยคนนี้เนี่ยขอบอกว่าเธอมีสเปคที่แปลกประหลาดมากๆ เพราะว่าชอบผู้ชายกากเกรียนแล้วก็คิ้วบาก จะเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าเนี่ย ตามเธอไปค่ะ เธอจะมายืนยันให้ดู ช่วง Campus Star ของเราวันนี้นะคะ แพรพาเพื่อนๆมาที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ มหาวิทยาลัยของแพรเองนะคะ ซึ่งจะพามาดูดาวสาวสวยจากคณะเศรษฐศาสตร์ค่ะ เป็นเพื่อนของแพรด้วยเหมือนกันค่ะ ข้างๆนี้เลยค่ะ น้ำหวานสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น้ำหวานแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อวิษณีสวนราชนะคะ เรียนอยู่ชั้นปีที่สามคณะเศรษฐศาสตร์ค่ะ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
Right for me, but felt so lonely in your company.
ทำไมถึงเลือกเรื่องเศรษฐศาสตร์อ่ะ
ก็เพราะว่าสนใจเกี่ยวกับทางด้านเศรษฐกิจค่ะ แล้วก็แบบ
อืม
เอ่อการเมืองการปกครองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะแบบรวบรวมอยู่ในเศรษฐศาสตร์ด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเลือกเรียนคณะนี้
โอเคงั้นถามถึงนิสัยส่วนตัวนิดนึงเป็นคิดว่าตัวเองเป็นคนยังไงบ้าง
ได้ ก็เป็นคนฮาๆค่ะเฉยๆบ้าๆโกโก้อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีสาระไร้สาระ <chuckles>
ก็แสดงว่าหลายอารมณ์เดี๋ยวก็ฮาเดี๋ยวก็เฉยเดี๋ยวก็บ้าเดี๋ยวก็โก๊ะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
อืมแล้วคิดว่านิยามความเป็นตัวเองเงี้ยมีไหม
นิยามความเป็นตัวเองเหรอคะก็น่าจะเป็นคนที่แบบว่าเฉยๆอะฮาๆบ้าๆโกโก้อะค่ะมันไม่มีอะนิยามอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเห็นแวบแรกก็แบบเป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยมากค่ะเพราะว่าน้ำหวานใส่กระโปรงยาวมากแล้วก็แบบผมยาวน่ารักใสๆก็จะแบบอ่าสวัสดีค่ะเดินเข้ามาหาเบียร์ครั้งแรกก็แบบเออสวัสดีค่ะชื่ออะไรหรออะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ แล้วเวลาผ่านไปเป็นไงคะ
ก็โกะมากค่ะพูดไม่รู้เรื่องเป็นคนเออเออ
เออ อืมแล้วยังเรียบร้อยเหมือนเดิมไหม
ก็ยังเรียบร้อยค่ะน่ารักน้ำหวานเป็นคนน่ารักค่ะ
แต่เมื่อกี้เพื่อนเมามาเบียร์เขาบอกว่าตอนแรกอ่ะไม่รู้จักน้ำหวานนี่เป็นคนเรียบร้อยสาวสวยใส่กระโปรงยาวผมยาวมาเลยแต่พอรู้จักเนี่ยกลายเป็นคนแบบโก๊ะโก๊ะพูดไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะคะ
คือความจริงอะน้ำหวานเป็นคนที่พูดรู้เรื่องอยู่แล้วค่ะ
หรอ
เป็นคนเรียบร้อยแต่ว่าพอมาคบกับเบียร์แล้วก็เพื่อนๆอย่างเงี้ยเนี่ยแหละก็เลยกลายเป็นคนอย่างนี้เลยใช่
เออ อันนี้ย้อนให้เพื่อนนะเนี่ย
ไม่ใช่เป็นเพราะเพื่อนจริงๆ <chuckles>
อะไรที่พูดบอกว่าวกไปวนมานี่คือยังไงกวนหรือว่ายังไง
คือน้ำหวานไม่ได้กลัวค่ะแต่ว่าคือแค่น้ำหวานอยากจะย้ำว่าเออน้ำหวานทำอันนี้อยู่แต่ว่าอาจจะเป็นว่าพูดพูดมากเกินไปอะพูดบ่อยเกินไปมันก็เลยแบบเป็นอย่างนั้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
คืออยากจะย้ำว่าอ๋อเราทาครีมอยู่ทาครีมทาครีมไงทาครีมอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 
เคยมีครั้งหนึ่งค่ะเรียนสรสี่เหมือนเราเพิ่งเรียนเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็ข้ามไปเอารถใช่ไหมก็แบบอ่ะข้ามไปน้ำหวานก็ไปแบบกดเปิดรถอะติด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 เฮ้ยทำไมเปิดไม่ออกอะเปิดไม่ออกสักพักหนึ่งเพื่อนผู้ชายก็เดินมาแบบเพื่อนในกลุ่มอะค่ะก็เดินมา
อ่า อ่ะ อ่าฮะ
น้ำหวานรู้สึกนั่นแบบไม่ใช่รถเธอนะแบบ ชีเป็นอย่างนี้ตลอดค่ะแบบสองสามรอบ
ความฮาเนี่ยยังไม่จบบอกว่าเธอคนนี้เนี่ยโก๊ะด้วย เพื่อนบอกว่าชอบไปเปิดรถผิดบ่อยใช่ไหมทำไมอ่ะคือเรารีบกลับบ้านหรือว่ายังไง
คือไม่ใช่ค่ะ คือว่าด้วยความ
ไม่ใช่
ที่ <laughs> ด้วยความที่รถของเราอ่ะมันเป็นสีที่เหมือนกับอ่ะสีทั่วไปสีบรอนซ์เงินอย่างเงี้ย เราก็วันนั้นเราก็ร้อนมากเลย เราก็เดินมาใกล้ๆแบบเฮ้ยรถเราเป็นอะไรคือเราก็กดเปิดเปิดแล้วนะ มันก็ไม่เปิดไฟมันก็ไม่กระพริบอ่ะเราก็งงเราก็แบบไปงัดใหญ่เลยงัดแบบตึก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 เลยอ่ะเราก็แบบเฮ้ยเราไปทุบรถด้วยนะทุบเฮ้ยเนี่ยบอกเบียร์เฮ้ยเบียร์เนี่ยรถเราพังแน่เลยอ่ะแบบกดยังไงก็คือไม่ติดแล้วก็กดกดกดอยู่น่ะสักพักหนึ่งเจ้าของรถเขาเดินมาอ๋อน้องนี่รถพี่ <laughs> เราทุบไปเต็มที่แล้วอะแล้วเราแบบกดแล้วก็อุ้ยพี่ขอโทษค่ะสักพักหนึ่งหันออกไปสองคันนั่นน่ะรถเราคือมันมันก็เปิดได้ปกติอะคือเราเราผิดเองไงอย่างนี้ดีกว่า
เป็นอย่างนี้บ่อยไหมคะ
ถามว่าบ่อยไหมอ่ะก็ก็นิดนึงแต่ก็ไม่ได้ถึงกับบ่อยมากอ่ะบ่อยแล้วกัน
คือน้ำหวานจะเป็นคนที่อืมเรื่องหน้าตานี่ไม่เกี่ยงว่าจะแบบเออหน้าตาจะดีหรือว่าไม่ดีแต่ขอเป็นนิสัยก่อนส่วนใหญ่จะแบบ
อ่า อ่าฮะ
ซูมแบบโฟกัสไปที่นิสัยคือน้ำหวานจะเป็นคนที่ชอบผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่ดูแลเราได้แล้วก็อบอุ่น
อืม
take care เราค่ะ
แล้วแล้วเขาเจอยังคะผู้ชายแบบนี้
รู้สึกว่าตอนนี้ยังไม่เจอนะคะ
โอ้โหยังไม่เจอนะคะน้องหนุ่มแสดงว่ายังมีโอกาสอยู่นะคะ
หัวใจยังว่าง <laughs> ส่วนใหญ่น้ำหวานจะชอบผู้ชายที่แบบว่าดูแบบอบอุ่นเลยอะค่ะแบบท้วมๆอะไรอย่างงี้ชีแบบสเปคแปลกค่ะ
อ่า อื ม
สเปคแปลกมากจริง
<laughs> อบอุ่นคือแบบว่ากอดแล้วอุ่นอย่างงี้
ใช่แบบเต็มไม้เต็มมืออะไรอย่างงี้
แม้ถามถึงเรื่องความโก๊ะความฮากันไปแล้วนะอยากรู้เรื่องของความรักกันบ้างเป็นยังไงบ้างเรื่องของแบบความรักสเปคหนุ่มเป็นยังไง
คือน้ำหวานไม่มีสเปคหนุ่มค่ะ คือน้ำหวานอ่ะจะชอบคนที่แบบว่าคุยกันอ่ะแล้วเรารู้เรื่องคุยกันรู้เรื่องอืมแค่นั้นไม่ต้องหล่อไม่ต้องอะไรเลยและที่สำคัญหนึ่งน้ำหวานเป็นโรคจิตน้ำหวานไม่ชอบคนหล่อ
อือฮึ อ่าฮะ
อย่างอย่างสมมุติว่าเพื่อนเดินมาเพื่อนจะบอกว่าเฮ้ยคนนี้หน้าตาน่ารักนะอะไรอย่างเงี้ยน้ำหวานแบบอืมแล้วไงอ่ะแต่น้ำหวานจะชอบแบบ คิ้วบากๆออกแนวแบบ <laughs> โจรๆอะไรอย่างเงี้ยจนเพื่อนบางคนแบบบอกว่าแบบเฮ้ยคือสเปคตกต่ำหรือว่ายังไงน้ำหวานบอกเปล่าเปล่าคือน้ำหวานชอบแบบนี้น้ำหวานไม่ชอบคือถ้าคนหล่อเดินเข้ามาน้ำหวานจะแบบอืมแล้วไงอ่ะแต่ถ้าสมมุติแบบเจาะหูแบบคิ้วบากแบบโจรมาเลยอ่ะกังๆมาเลยใส่รองเท้าคีบมาเลยอ่ะแบบ
อ่าฮะ อารมณ์สเปคเถื่อน
กรี๊ดแบบอ้า อะไรอย่างเงี้ยแบบนั้นเลยอ่ะไม่ไม่ใช่อ่ะ
คือคือคือไม่ไม่มันมันเลยขั้นเซอร์มาแล้วใช่ไหมมันหนักกว่าเซอร์ เซอร์เป็นเถื่อนแล้วหรือเปล่า
ออกกากๆเกรียนๆอย่างเงี้ยเนี่ย <laughs> คือเราไม่ชอบคนดูดีเอาอย่างงี้ดีกว่าถ้าแบบว่าขับมอไซค์มาได้แบบ
อันนี้ เออ <laughs>
อย่างนี้เลยอ่ะ
โอ้โห ดูหน้าเธอเชื่อจะแบบอื้อหืออย่างงี้
ใช่ ใช่ ใช่
เป็นยังไงบ้างคะกับสาวสวยดาวเศรษฐศาสตร์ของเราคนนี้เนี่ยโอ้โหเขาบอกว่าเธอเนี่ยทั้งฮาทั้งเปิ่นทั้งโก๊ะเลยและที่สำคัญนะคะกำลังรอหนุ่มที่จะมาเป็นเจ้าของหัวใจคนต่อไปถ้าคนไหนนะคะที่แบบอยากจะได้สาวคนนี้ไปครอบครองแล้วก็ใส่รองเท้าแตะมาหูหนีบแว้นมาเดฟๆขาขาดขาดคิ้วถากๆแล้วก็แว้นมาอยู่แถวหน้าตึกคณะเศรษฐศาสตร์นะคะสาวคนนี้รอคุณอยู่ค่ะ โอเคอย่าลืมนะวันนี้ขอขอบคุณน้ำหวานมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
That I used to know. Now you're just somebody that I used to know.